คนเกิดวันเสาร์ได้ไพ่ หนึ่งดาบ อัศวินถ้วย หกดาบ สองไม้เท้า สิบถ้วยอ่าช่วงนี้นะครับขยันอดทนมุ่งมั่นเพียรพยายามหนักแน่นจะเป็นตัวแทนสิ่งทุกอย่างให้คนวันเสาร์ประสบความสำเร็จนะครับเรียกว่าการงานในสิ่งที่ทำกล้าหาญลุยไปจะมีคนรู้จักมากขึ้นสิบถ้วยมีบริวารมีสิ่งต่างๆมีแฟนคลับเข้ามา ช่วงนี้ชีพจรลงเท้าหน่อยนะครับเดินทางแบบกระทันหันทั้งกลางวันและกลางคืนแต่จะมีคนช่วยเหลือลำพังทำอะไรคนเดียวเนี่ยได้แต่ถ้าเกิดมีคนช่วยเหลือยิ่งดีนะครับสองไม้เท้ามองกันไกลมีความอุตสาหะจะได้กัลยาณมิตรใหม่และเพื่อนเก่าๆเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลหรือว่าเดินทางไปไหนจะได้รู้จักคนใหม่ๆและเพื่อนที่เคยรู้จักกันมาแล้วจะมีการติดต่อเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลเป็นความรักความห่วงใยการเงินช่วงนี้ครับหาได้ตลอดครับหนึ่งดาบมีความอุตสาหะเพียรพยายามแต่ก็ใช้ตลอดเช่นเดียวกันแต่ดีอย่างตรงที่ว่าจะประสบความสำเร็จในสิ่งต่างๆที่มุ่งมั่นเพราะว่าคุณเป็นที่รักของผู้คนตลอดสิบถ้วยครอบครัวบุคคลบริวารเรื่องของความรักเรื่องของโชคลาภนะครับพ่วงกันเลยช่วงนี้จะมีโชคมีลาภดวงดีกับลูกหลานบริวารวันเดือนปีเกิดหรืออายุลูกหลานที่เรารักนะครับช่วงนี้นำสิ่งตัวนี้มาคนในครอบครัวจะช่วยเหลือพึ่งพาอาศัยกันได้คนโสดดีมากเลยครับจะพบรักมีความผาสุกแน่นอนการรู้จักการสนิทสนมคู่รักของคุณนะครับคนโสดบอกเลยนะอยู่ที่สถานที่ติดน้ำติดทะเลมาจากเกาะมาจากสถานที่ตามที่ผมบอกจะได้ดีมีความสนิทสนมและรักกันผูกพันกันแต่งงานกันแน่นอนนี่คุณกำลังเจอคู่แท้แล้วส่วนคนที่มีครอบครัวแล้วครับจะได้เดินทางพร้อมครอบครัวไปสถานที่ป่าเขารำเนาไพรนะครับชีพจรรองเท้าเรื่องของสุขภาพครับเดินทางไปไหนควรมียาติดกระเป๋าเอาไว้บ้างครับภูมิแพ้นะครับผื่นคันหรือแม้กระทั่งฝุ่นเพราะฉะนั้นกินน้ำทานน้ำหรือมีแมสหน้ากากอนามัยปิดไปนะครับล้างมือให้สะอาดสะอาดแต่ยังไงในช่วงนี้ก็ที่เรียกว่าเห็นอะไรก็อยากกินเห็นอะไรก็อยากจะทานแม่น้ำทะเลซีฟู้ดปลาหรือว่าปู สิ่งทุกอย่างอร่อยหมดไม่มีพยานอันตรายใดๆทั้งสิ้นนะครับรวมถึงคนเจ็บคนป่วยเนี่ยจะดีวันดีคืนนะครับเพราะว่าได้คนดูแลคนรักคนห่วงใยอ่ะเสมอนะครับเสมอต้นเสมอปลายเสมอตัวได้มาจ่ายไปเพราะฉะนั้นในชีวิตนี้นะครับในช่วงนี้คุ้มครับ